ปาล์มไปกินร้านยากินิกุร้านหนึ่งมาแล้วสำเหนียกตัวเองได้เลยว่า skill การย่างเรานี่มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินสุดๆ คือทักษะของพนักงานที่เนี่ยเขาย่างให้ข้างนอก crispy แต่ข้างในยังฉ่ำจุยส์อยู่เลย คือปกติถ้ามือไม่ถึงแบบปาล์มแบบนี้คือไหม้ไปแล้วครับ แต่ที่พนักงานทำให้นี่คืออร่อยโคตร แล้วที่ร้านเนี่ยจะเป็นยากินิกุสไตล์คันไซครับ การ cutting เฉพาะส่วนการเกรดเนื้อที่นี่คือยอดเยี่ยมครับ เมนูแปลกๆอย่างเนื้อคอไก่สลัดของหวานครบครับ ร้านวันนี้จะอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ครับชั้น 3 โซนนิปปอนเดินตรงเข้าไปเลยครับร้านอยู่ลึกสุดมุมขวามือ ก็จะเห็นร้านคาซามายากินิกุครับ ถ้ามากันเยอะๆเนี่ยร้านมีห้อง p r i v a t ด้วยครับ เมนูเนี่ยจะมีเยอะมากครับ เนื้อเทพๆทั้งนั้น แต่ถ้าเลือกไม่ได้จริงๆเนี่ยสั่งเป็นเซตดูครับ แบบปาล์มเนี่ยสั่งมาเป็นเซต master แล้วก็กะจะไม่สั่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ จนเห็นป้ายนี้ butter ฟองนุ่มๆแก้วที่ 2 บาทเดียว มีเป็นชาไทยแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วทั้งหมดคือ no al เด็กๆ ทานได้ หรือถ้าอยากทานแบบผู้ใหญ่ก็แจ้งพนักงานได้เลยครับ ที่แปลกใจอย่างแรกเลยคือเขาจะย่างปลาหมึกให้เรากินก่อนทุกคน เนื้อกรอบหวานครับเขาจะมาเสิร์ฟพร้อมกับวาซาบิพอกินแล้วก็เหมือนลิ้นมัน fresh ขึ้นมาครับ จากนั้นเขาก็จะเริ่มย่างเนื้อให้เราทานเลย ในถาดแรกเนี่ยครับเขาจะมีทั้งเนื้อออสแล้วก็เนื้อวากิวนะครับในเซต master part แรกที่เขาเลือกย่างให้ปาล์มกินเนี่ยเป็นเนื้อออสเตรเลียวากิวครับ ส่วนสันอกไขมันแทรกนุ่มชุ่มฉ่ำมากครับ หอมมันแต่ว่าเวลาเคี้ยวนี่ยังได้รสชาติเนื้อแบบเต็มๆ เสร็จปุ๊บเขาจะย่างวากิวออสส่วนร่องซี่โครงพร้อมๆ กับปีกซี่โครงของวากิวญี่ปุ่น A5 แล้วดูคัดเนื้อเขาครับทุกคนโหมันสวยกิ๊บส่วนทักษะการย่างเทียบกับปาล์มนี่โอ้โหอย่างกับฟ้ากับเหวร่องซี่โครงเนี่ยรสชาติเนื้อจะเข้มที่สุดแล้วครับ เนื้อแน่นหนึบเด้ง ได้เคี้ยวแต่ไม่เหนียวเลยครับทุกคน คนละทางกับปีกซี่โครงครับ อันนี้ไขมันแทรกฉ่ำแบบละลายในปากเลยแทบไม่ต้องเคี้ยวครับ part สุดท้ายในถาดนี้จะเป็นวากิวญี่ปุ่น A5 ท้องส่วนล่างครับ ลายไขมันตัดขวางอย่างกับหินอ่อนจากอิตาลี เนื้อที่ย่างออกมานะครับจะมีความนุ่มแบบมีแรงต้านแค่เล็กน้อยเท่านั้น ใครที่ชอบความนุ่มแต่อยากได้เคี้ยวนิดนึง อันนี้คือใช่เลยครับ มันไม่ถึงกับละลายในทันทีอะจานนี้เป็นซูคิมินะครับเนื้อออสเตรเลียวากิว ลายเนื้ออันนี้คือเทพมากทุกคนแล้วลงไปในตะแกรงไม่ถึง 10 วิครับ ไฟไล่ๆหน่อยคือพอแล้วหนึ่งเสิร์ฟเนี่ยเขาจะใส่ให้ 2 ชิ้นต่อไข่แดงดิบ 1 ใบ ควันยังระอุระอุครับ เคลือบไข่แดงละมุนขึ้นไปอีก กินไปนี่ลิ้นเกือบออกมาเต้นรำแล้วนี่คือ part ของโปรดมาเลยครับ ลิ้นวัวเขาหั่นมาให้แบบชิ้นหนาเลยครับ แล้วการย่างของเขานี่ signature จริงๆ ข้างนอกจะผิวกรอบๆครับ crispy แต่พอถึงเวลาที่เขาตัดมาเห็นข้างในทุกคนเห็นป่ะมันฉ่ำเด้ง ลิ้นกรุบกรุบครับแน่นเด้ง ไม่เหนียวเลยสักนิดถูกใจปาล์มสุดๆ จานเนี้ยแล้วก็นี่เลยครับ ชิ้นใหญ่สุดเนื้อวากิวออสเตรเลียใบพายสเต็กตอนนั่งมองเขาย่างนะครับปาล์มน้ำลายไหลซึมแทบจะออกจากปาก คือใบพายชิ้นใหญ่ขนาดนี้ครับมันจะมีเอ็นตรงกลางใช่ปะเขาจะตัดเอ็นให้ครับแล้วก็ตัดเนื้อเป็นชิ้นพอดีคำอย่างนี้ส่วนเอ็นเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งนะเอามาให้เรากินด้วย แล้วย่างออกมาได้สีสวยครับ เนื้อนุ่มเด้ง จิ้มกับเกลือคือจบแล้วครับรสเนื้อชัดๆ หอมฟุ้งในปาก แล้วปาล์มเอามา top กับข้าวครับราดซอสเพิ่มไปหน่อย อร่อยสุดๆ อีกอย่างเลยที่ปาล์มได้มาลองกินที่นี่แล้วไม่เคยกินที่ไหนนะครับเนื้อคอไก่ทุกคนเนื้อคอไก่ที่เขาเลาะมาแล้วด้วยนะ กินกับพวกผลไม้ย่างครับ